องคาร Pintuināthaṃ uppannaṃ sabbadhi brāhmaṇo adhikappesu āgato pañca paṭhumaṃ disvā namo buddhāya vandanaṃ siro me. Buddhadevañca nalāṭe brahmadevatā hadaye nārāyakañceva dve atthi paramesurā pade viṣṇukañceva sabbāgamā prasiddhi me. โอมโพเจ้าสมิงพรายครอบฤาษีทั้งเจ็ดพระองค์ เธอจึงจบมนต์ตนนี้ไหว้ครูให้กูแก่ คุณความและเซียนทั้งรูปขี้ผึ้งหนึ่งด้วยน้ำมนต์ กูจะแก้รูปยักษ์และขันสีทั้งหนังและเคราเสือทำด้วยเนื้อและเนยหนังใส่หม้อขว้างในป่าช้าลงนามอักขระทั้ง 12 ตัว เอาชื่อใส่ในบอกเอาลิ่มตอกไม้ทิ่มผี กูจะแก้ทั้งสาวพรหมจารีให้ละลายชายทอดแสนงไว้ที่ทางแปลกแยกไว้ใต้โพกและใต้หมอนใต้ดินดอนและดินลุ่มลุ่มผีพรายใต้เชิงตะกอน ไม้ที่นอนคมปากผีเอามาปรีทำ